เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน ห้า รายวิชา ในรายการ Tutor on Air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ Tutor on Air แชร์ความรู้ ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีครับน้องๆครับก็ hello welcome back to English Tutor นะครับนี่ก็จะเป็นช่วงของการติวน้องๆ อีกช่วงหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เข้ามาสู่ช่วงที่หลายๆ คนก็ได้รอกันว่าวันนี้จะเอาอะไรมาสอนน้องๆเนาะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องของ part of speech กันไปเรียบและเรียบร้อยแล้วเมื่อตอนที่แล้ว น้องๆคงยังจำกันได้นะครับว่า part of speech มีอะไรบ้างก็จะมีเอ่อแปดอย่างทั้งหมดในเรื่องของ part of speech นะครับ ช่วงของการติวในตลอดทุกๆวันที่ที่เราจะต้องได้เจอกันเนี่ยนะครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยทุกๆวันศุกร์ที่เราจะเจอกันเนี่ยนะครับ ก็จะให้น้องๆได้เรียนรู้แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ถึงแม้ว่าเราสามารถจะถึงแม้ว่าเราจะมีมีพื้นฐานมาไม่มากเนี่ยแต่ก็สามารถปรับกันได้ ฉะนั้นต้องตั้งใจปรับพื้นฐานกันให้ดีนะครับ ในช่วงช่วงที่ในในตอนก่อนหน้านี้เราก็ได้พูดถึงเรื่องของ part of speech ทั้งหมดไปแล้ว แปด อย่างจำได้หมดไหมครับ พี่มาตูขอทบทวนนิดนึงก่อนนะแล้วเราจะได้ไปต่อกันนะครับ part of speech เมื่อคราวที่แล้วก็คือเราได้พูดถึงส่วนต่างๆของประโยค ซึ่งมีความจำเป็นมากครับน้องๆ มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องรู้ว่าส่วนต่างๆของประโยคมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะช่วยให้เรารู้ว่าการแต่งประโยค การทำข้อสอบของเราเนี่ย การวิเคราะห์ข้อสอบก็จะง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าส่วนต่างๆของประโยคนั้นมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะครับก็เป็น noun นะครับสอง pronoun สาม verb สี่ adverb ห้า adjective หก preposition เจ็ด conjunction แล้วก็แปด interjection นี่ก็เป็นแปด แปด ส่วนของภาษา แปด ส่วนของคำในภาษาอังกฤษ ซึ่งน้องๆจำเป็นที่จะต้องรู้ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำข้อสอบได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย เอาล่ะ วันนี้พี่มาตูจะไปต่อในเรื่องอื่นเลยนะครับ วันนี้นะครับน้องๆเอ่อหลังจากที่เรารู้ว่า part of speech เนี่ยทั้งสิบทั้งแปดตัวมีอะไรบ้าง เราจะต้องรู้เพิ่มขึ้นก็คือว่า คำในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะวันนี้เราจะไปเจาะในเรื่องของ pronoun เพราะว่าเวลาแต่งประโยคเนี่ยจำเป็นต้องมีประธานของประโยค ฉะนั้นเราต้องรู้ว่าประธานของประโยคเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็จะลงลึกไปที่ pronoun นะครับ pronoun มีทั้งหมดหลายตัว แต่ที่พี่มาตูจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยเป็น pronoun ที่เป็น pronoun หลักๆ ที่เราจะเอาไปใช้อยู่เป็นประจำ แล้วก็สามารถเอาตัวอื่นๆที่กำลังจะเจอเนี่ยมาเทียบเคียงกันได้นะครับ pronoun น้องๆต้องรู้จักอยู่หลายตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้พี่มาตูก็มาจัดกลุ่มเนาะ ตัวแรกก็คือตัว I นะครับ อ่ะ I แล้วก็น้องๆเขียนตามไปได้เลยนะครับ เขียนตามลงมาจากบนลงล่างเนาะ I ตัวที่สอง U สะกด U very good Y O U นะครับ เก่งมาก เก่งมาก ตัวที่สาม <laughs> สะกด U ให้ถูกนะ หนึ่ง I สอง U สาม V W E V สี่ทายซิว่าพี่มันตูเรียงไว้ยังไง ถูกต้อง they ครับ T H E Y ใครตอบผิดไม่เป็นไร อ่ะ ว่ากันต่อ ห้า I U V they ตัวที่ห้าคือ he ครับ แล้วก็ตัวที่หก she ตัวที่เจ็ด it I T นะครับ อ่ะ ตัวแรก I ตัวที่สอง you ตัวที่สาม we ตัวที่สี่ they ตัวที่ห้า he ตัวที่หก she ตัวที่เจ็ด it I U we they he she it ท่องไปเลยครับ ท่องไปเลย อันนี้นะครับ ท่องไปเลยไม่เป็นไร ท่องไปเลย เอาละ ทีนี้ครับ อ่ะ ดู ดู มา มาเช็ค มาเช็คตัวสะกดกันก่อนนะ เผื่อจะสะกดผิด <laughs> เอาไม่แน่นะ อ่ะ ตัวแรก I ก็คือ I ตัวเดียวเขียนตัวใหญ่ I จะอยู่ตรงกลาง หรือข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ย I จะเขียนตัวใหญ่เสมอนะครับ ตัวที่สองก็คือ U Y O U ตัวที่สามก็คือ V W E นะครับ ตัวที่สี่ก็คือ they T H E Y ตัวที่ห้าคือ he H E ตัวที่หกคือ she เธอผู้หญิง ตัวที่เจ็ดคือ it นะครับ I แปลว่า ฉันนะครับ You แปลว่า เธอ โอเค we we แปลว่าอะไรเอ่ย we แปลว่า อ่า ใช่ we แปลว่าเรา นะครับ we แปลว่า พวกเรา they T H E Y they แปลว่า พวกเขาเหล่านั้น พวกเราเหล่านี้ เออ พวกเขา อย่างเงี้ยนะครับ เป็นกลุ่ม he ครับ H E he ก็คือ เขาผู้ชายคนนั้นนะครับ she เธอผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ it มันนะครับ เราก็อาจจะใช้เรียกสัตว์สิ่งของ ตัวที่สี่คือ T H E Y day เนี่ยนะครับ T H E Y ไม่ใช่ T H E Y หรือคำว่า he ตัวสะกดคือ H E A B C D E F G H ไม่ใช่ F G H ไม่มีตัว H นะครับ ต้องเป็นตัว H นะครับ ถ้าออกเสียงที่ถูกต้องเป็นตัว H ออกเสียงออ่างไม่ได้ไม่ได้ออกเสียงฮอนกฮูก ถ้าเกิดพูดถึงตัวสะกด แต่เวลานำไปใช้เนี่ยเป็นเสียง h อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เวลาเวลาเราบอกก็ต้องแบบเอาให้ถูกนิดนึง เช่นเราจะบอกว่า ดับเบิลยู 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 ดอท โรงเรียน ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ไม่ใช่ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะอ่าเช็คกันให้ดีอ่าเอาล่ะ ต่อเลยนะครับ ทีนี้พี่มาตูนมีคำถามถามต่อน้องๆทำไปช่องถัดไปเลยนะครับ ช่องที่สอง ช่องนี้เราจะมาถามว่าน้องๆจะถามน้องๆว่าศัพท์แต่ละตัวน้องรู้ไหมว่ามันเป็นพจน์อะไรจำนวนพจน์เป็นเท่าไหร่ ก็คือว่าสรรพนามทางซ้ายมือเจ็ดตัวเนี่ยนะครับ มันมีกี่พจน์อ่ะเริ่มเลยนะ ข้อหนึ่งตัวที่หนึ่ง I I มีกี่พจน์ I มีกี่คนอ่ะง่ายๆ I มีเท่าไหร่หนึ่งคนสองคนสามคน I มีเท่าไหร่ครับ I หนึ่ง หนึ่งคนเอาโอเค I หนึ่งคนถือเป็นเอกพจน์นะอ่าโอเค เขียนเลขหนึ่งหรือว่าน้องจะเขียนเอกพจน์ลงไปในช่องตารางก็ได้นะครับ ตัวที่สองคือ U Y O U Y O U U เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ U เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ มีใครรู้บ้าง ลองตอบสิ เหมือนพี่มาตูจะได้ยินเนาะอ่ะ Y เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ใครรู้จัดมาเร็วๆอ่าโอเคนะครับ I เป็นเออไม่ใช่ U U เอาเริ่มเริ่มงง U เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ฮะ U เป็นมีคนบอกว่าอ่ะมีมีมีเสียงน้องตอบมาเดี๋ยวได้ยิน เสียงน้องบางคนบอกว่า you เป็นเอกพจน์อ่าบางคนบอก you เป็นพหูพจน์ ทีนี้พี่มาตูจะถามว่า เวลาเราบอกว่า I love you เนี่ยครับ I love you เนี่ย you นั้นกี่คน I love you you กี่คน ใช่ you คนเดียวอ่านะ แต่ที่ถ้าเกิดบอกว่าแต่บางที I I love you ก็อาจจะมากกว่าหนึ่งคนอันนี้ไม่รู้แล้วแต่คน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า I love you you แปลว่าคนหนึ่งคนเนี่ยแสดงว่า you ก็เป็นเอกพจน์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ว่าอาจารย์เดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วบอกว่าเอ่อนักเรียนก็จะขึ้น please stand up แล้วก็ good morning teacher อาจารย์ก็จะบอกว่า good morning how are you เวลาอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่า how are you you นั้นกี่คน นักเรียนในห้องมีกี่คน ใช่มันมากกว่าหนึ่งคนทีนี้ตกลงว่า you เนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ครับ you เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ อ่า you เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหุพจน์นะครับ โอเคนะ จำไว้เลยตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปตัวที่สามครับ we เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ we มีกี่คน we มีกี่คน we มีกี่คน โอเค ฮ่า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  we มีทั้งหมดกี่คนครับ ตอบคำถามพี่มาตูนิดนึง we we มีมากกว่าหนึ่งคนเก่งมากนะครับ ก็คือเป็นพหุพจน์นะครับพหุพจน์ they T H E Y they เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ they มีกี่คน they เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ครับ they เป็นถูกต้อง they เป็นพหุพจน์เพราะว่ามันต้องมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมเขาเหล่านั้น โอเค ต่อต่อไปตัวที่ห้าคือ he H E he แปลว่าอะไร he แปลว่า เขาคนนั้นเป็นผู้ชาย he ทีนี้ he เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ he มีกี่คน he เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ครับ โอเค he เป็นเอกพจน์ แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคนคนหนึ่งเราใช้ he นะ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้ she เก่งมากเก่งมาก โอเค very good ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่า he เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคนกลุ่มหนึ่ง ผู้ชายหนึ่งคนเราใช้ he ถ้าผู้ชายสองคนเราใช้อะไรอ่าฮะใช้ they เก่งมาก แล้วถ้าผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยเราใช้ she ถ้าผู้หญิงสองคนใช้ ใช้ they เหมือนกันครับ เพราะว่าเราพูดถึงเขาเหล่านั้นเราเป็นคนที่เราพูดถึงเนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่า he กับ she ผู้ชายหนึ่งคนกับผู้หญิงหนึ่งคนรวมกันเราจะใช้อะไรแทนครับ เราไม่ใช้ she อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีผู้ชายด้วย และเราก็ไม่ใช้ใช้ he อยู่แล้วเพราะมีผู้หญิงด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดมีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน ยืนคุยกันที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วเราก็พูดถึงเขาสองคนนั้น เราจะใช้ตัวไหนแทน ถูกใช้คำว่า they นะครับ อ่า เก่งมาก แล้วต่อไปก็ it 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 แปลว่า it แปลว่ามันนะครับ it แปลว่ามันนะครับ แล้วก็เป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ครับ it เป็นเอกพจน์เก่งมาก ในเรื่องของเอกพจน์หรือพหุพจน์เนี่ยนะครับ เด็กๆ ถ้าเกิดว่าหนึ่งครึ่ง ถามว่ามากเอกพจน์กับพหุพจน์เนี่ยครับ ถ้าเกิดถามว่าหนึ่งครึ่งเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ฮึมฮึมฮึมคิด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  <laughs> หนึ่งครึ่งเป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์เอ่ย ตอบได้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอกพจน์คือหนึ่งพหูพจน์คือเท่าไหร่ บางคนบอกสองขึ้นไป เอาละทีนี้พี่มาตูขอเคลียร์ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าบอกเป็นพหูพจน์เนี่ยครับ มันจะต้องบอกว่ามากกว่าหนึ่ง เพราะถ้าเกิดว่าสองขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่รวม หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ ถ้าสองขึ้นไปเนี่ยจะไม่รวม หนึ่งจุดห้า ฉะนั้นเวลาบอกว่าเป็นพหูพจน์มันต้องเป็นสิ่งที่มากกว่าหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็เป็นพหูพจน์แล้ว อ่า หนึ่งจุดสอง ก็พหูพจน์แล้ว โอเคเนาะ ฉะนั้นก็จะบอกน้องว่าถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นเอกพจน์คือหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์เนี่ยหนึ่ง เออ ถ้าเกิดเป็นพหูพจน์เนี่ยมากกว่าหนึ่งถึงจะเป็นพหูพจน์ สองขึ้นไปได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องมันไม่ไม่ครอบคลุมตัว หนึ่งจุดห้า ฉะนั้นเวลาจะใช้ว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เนี่ยต้องระวังด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญทีเดียว ทีนี้ก็ต้องเข้าใจมากขึ้น เพราะเวลาเราไปซื้อน้ำน้ำที่บรรจุขวดบางประเภทบางชนิดครับ บางยี่ห้อ เมื่อใส่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเขาจะบอกว่า หนึ่งจุดห้า ลิตร มันจะใส่ตัว S ด้วยแปลว่าเป็นพหูพจน์คือมากกว่าหนึ่งแล้ว อ่า นี่อันนี้เกิดจากการสังเกตรอบตัวแค่นั้นเองนะครับ เอาละน้องๆ วันนี้เราก็รู้จักแล้วว่า I U V they he she it มีพจน์อะไรบ้างเก็บตารางนี้ไว้ให้ดี เราจะมาใช้อีกหลายสัปดาห์เลยสำหรับตารางชุดนี้ ตอนนี้เรามาดูข้อสอบตัวอย่างข้อสอบกัน เพราะว่าทุกๆ ทุกๆ ครั้งที่เราเจอกันครับ เราก็จะมีตัวอย่างข้อสอบมาให้น้องๆ สัปดาห์นี้ พี่มาตัวข้อสอบของปี ห้าสาม ครับ ข้อสอบ โอเน็ต ภาษาอังกฤษปี พศ สองห้าห้าสาม วันนี้เอาข้อที่ไม่ยากมากเกินไปนะครับ บางทีข้อสอบก็มีข้อง่ายเราอาจจะต้องสังเกตเอง ข้อที่พี่มาตูนำมาวันนี้ก็คือข้อ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนาะ ดูซิว่า สาม ข้อนี้จะทันไหม แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลามากพอเนี่ย เราก็จะขยับไปข้ออื่นด้วยนะครับ ข้อเริ่มที่ สี่สิบเอ็ด ก่อนนะ เอามาดูโจทย์ก่อน ข้อ สี่สิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะเป็นช่วงของ reading comprehension นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อย่อยอีกนะครับ directions แรกก็คือ read the passage เวลาเวลาทำข้อสอบอยากให้น้องๆค่อยๆอ่านอ่านโจทย์ก่อน ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจโจทย์เนี่ยเราจะทำข้อสอบได้ถูก ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจโจทย์เนี่ยนะครับ บางทีอาจจะทำข้อสอบไม่ถูกก็ได้เนาะ อ่ะ ข้อ direction นี้นะครับ ก็จะพูดถึง read the passages and choose the best answer to each question that follows ก็คือว่า read the passage อ่านข้อความ อ่านข้อมูล อ่านสิ่งที่ต้องการสื่อออกมาเนี่ยนะครับ and choose แล้วก็เลือก the best answer ข้อคำตอบที่ดีที่สุด to each question ในแต่ละข้อคำถาม that follow ที่ตามมา ไม่ง่ายจริงๆแล้วนี่น้องๆรู้คำคำศัพท์อยู่แล้ว แล้วก็ค่อยๆแปลค่อยๆแปลเป็นทีละช่วงทีละช่วงนะครับ บางทีก็แปลทีละตัวนี่ถูก แต่บางทีก็ต้องแปลเป็นเป็นกลุ่มๆนะครับ เอาล่ะ passage แรกเลย passage แรกวันนี้เขาพูดถึงอะไรบ้าง You are in Sydney with a friend.
You are in Sydney with with a friend ตอนนี้เราอยู่ที่ซิดนีย์กับกับเพื่อนเพื่อนกี่คน ถ้าเพื่อนมากกว่าหนึ่งคนทำไง ใช่ใส่ s ตอนนี้มีมากกว่าหนึ่งคนไหมไม่นะครับ เพราะว่ามันใส่ a มี a ด้วยแปลว่าเน้นเลยว่าเป็นแค่มีเพื่อนอีกหนึ่งมีเพื่อนอยู่กับเพื่อนหนึ่งคน เราหนึ่งคนอยู่กับเพื่อนหนึ่งคนนะครับ You are in Sydney with a friend. Now you are looking at a page. Now ตอนนี้ you are looking verb to be บวก verb ing ซึ่งกำลังมองดูอยู่นะครับ You are looking at a page. คุณกำลังมองดูหน้ากระดาษแผ่นหนึ่ง a page of a city guide of a city guide นะครับ ก็เป็นคู่มือบางไกด์ก็เป็นคู่มือก็ได้นะครับ หรือ city guide เนี่ยบางคนจะเรียกว่าเหมือนเหมือนหนังสือคู่มือเอาไว้ใช้ในการเดินทางอะไรเงี้ยนะครับ เป็นหนังสือคู่มือสำหรับคนที่จะเอาไว้ในการเดินทางเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเส้นทางอาหารที่พักแล้วก็อื่นๆ โทรศัพท์จำเป็นอะไรเงี้ยนะครับ Which gives information about Sydney's best restaurant. Which ที่อันที่ตัวนี้ไม่ได้เป็นคำถามนะครับ เป็นตัวเชื่อม gives ให้ information ข้อมูล about about แปลว่า about แปลว่า โอเค about แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ Sydney's best restaurant Sydney's best restaurant restaurant แปลว่าร้านอาหาร best คือดีที่สุดของเมืองซิดนีย์นะครับ ก็เป็นหน้าที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยเป็นหน้าที่พูดถึงร้านอาหารที่ดีที่สุดในซิดนีย์นะครับกำลังให้ข้อมูลเรื่องนี้อยู่นะครับ Look at the list below ดูในข้อมูลข้างล่าง and answer the question that follow แล้วก็ตอบคำถามที่ตามมาด้านล่างนะครับ เอาเรามาดูว่าข้อมูลที่ให้มาเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ข้อมูลที่ให้มาประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตารางมันมันไม่เชิงเป็นตารางเนาะมันเป็นแผนผังเหมือนที่แบบว่าเออให้ข้อมูลเราไว้ Sydney's best restaurants นะครับก็เป็นเป็นข้อมูลที่พูดถึงร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมืองซิดนีย์แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ สาม อัน ตัวแรกคือตัว B boy breakfast ตัว L คือ lunch ตัว D คือ dinner breakfast lunch dinner โอเคเอ่อตัว B ก็ย่อมาจาก breakfast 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 ก็คืออาหารเช้านะครับ แล้วก็ L คือ lunch ก็คืออาหารเที่ยง แล้วก็ D ก็คือ dinner นะครับ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแสดงว่าไอ้สามตัวนี้ต้องใช้บ่อยๆ ก็เลยใช้ตัวย่อซะเลยกำหนดให้ตั้งแต่ต้นเรื่อง เราจะมาดูว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างที่ให้เราในช่วงข้างล่างนะครับ ร้านแรก ชื่อร้านว่า Alhambra ร้านแรกชื่อร้าน Alhambra นะครับ Alhambra เป็นร้านอาหาร Spanish เห็นไหมครับ เขียนว่า Spanish and Morocco menu menu ตัวนี้นะครับ M E N U เวลาอ่านไม่ได้อ่านเมนู แต่เวลาอ่านให้อ่าน menu อ่า เพิ่งรู้ใช่ไหมอ่ะหลายคนรู้มาก่อนแล้วนะครับ ใครที่รู้มาก่อนบอกเพื่อนด้วยบอกเพื่อนด้วย ตัวนี้ถ้าเกิดให้อ่านเสียงให้ถูกต้องอ่านว่า menu ไม่ใช่เมนูโอเค โอเค very good นะครับอ่ะ menu ทีนี้ Alhambra บอกว่าร้านของตัวเองเนี่ยขาย Spanish and Spanish slash Morocco menu plus plus แปลว่าอะไร plus แปลว่าบวก แปลว่ามีแล้วยังมีอ่าก็ได้ plus ก็คือเครื่องหมายบวกนะครับ plus flamenco dancing ก็คือการเต้นแบบ flamenco เป็นการเต้นสไตล์ Spanish นะครับ and harbor view แล้วก็จะมีมุมมองที่เห็นท่าเรือด้วยอ่าน่าสนทีเดียวนะครับ ร้านอาหารนี้เปิดขายมื้อกลางวัน เห็นโลโก้ L ไหม เปิดขายมื้อกลางวัน lunch วันจันทร์ ถึงวันศุกร์ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขายเฉพาะมื้อเที่ยงนะ และ dinner daily daily แปลว่าทุกๆวันเก่งมากครับ dinner daily ก็คือตัว D นี่ขายทุกวัน แปลว่าร้านนี้ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ขายมื้อเที่ยง ถ้ามื้อเย็นขายทุกวันอ่าตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าสิบสี่ West Esplanade Manly Tel มีเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย มีที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ ร้านที่ สอง มาดูร้านที่ สอง เลยนะครับ Darling Pavilion Darling Pavilion นะครับ บอกว่าเป็นอาหาร Modern Australian Cuisine Cuisine in Beachside Setting Modern Australian Cuisine in Beachside Setting เป็นประเทศ เป็นอาหารแนวออสเตรเลียสมัยใหม่อ่า in beachside setting ก็คืออยู่ริมชายหาด beach beach เป็นชายหาดรู้จัก beach ก็จบละ โอเคเนาะ beachside setting ทีนี้ขายมื้อไหนบ้าง ร้าน Darling Pavilion ที่ขายอาหารออสเตรเลียเนี่ยนะครับหรือออสเตรเลียเนี่ยนะครับ เปิดเฉพาะมื้อเที่ยง lunch กับมื้อเย็นคือ dinner daily ทุกวัน lunch and dinner daily ทุกวัน อันนี้ก็เป็นที่ตั้ง หกสิบแปด Darlinghurst ถนน Darlinghurst แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เก้าแปดแปดเจ็ด หกสี่ห้าหก อ่านเบอร์โทรศัพท์ อ่ะ ร้านที่ สาม นะครับ ร้านที่ สาม ก็คือ Rum and Rain Authentic Thai Dishes เป็นร้านอาหารไทยแท้เลย Plus Thai dance รวมมีแล้วก็มีแล้วก็ยังมีการรำไทยด้วยอ่าการแสดงไทยๆ Informal Cafe upstairs แล้วก็มีข้างบน upstairs ก็คือชั้นบน ชั้นบนก็จะมีคาเฟ่ที่ไม่เป็นทางการคาเฟ่นั่งสบายๆอยู่ข้างบนของร้านอาหาร Rum and Rain ด้วย ขายมื้อเที่ยงอังคารถึงพฤหัสและมื้อเย็นอังคารถึงวันเสาร์ เห็นไหมครับ lunch Tuesday to Friday and dinner Tuesday to Sat อ่าเป็นชื่อย่อแล้วก็ต้องรู้จักชื่อย่อของวันแต่ละวันด้วยเนาะตั้งอยู่ที่ หกห้าแปด Commonwealth Street Surry Hills เบอร์โทร เก้าเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ด สี่ ห้าเจ็ด นะครับ อีก สาม ร้านนะครับ Diamond Century Diamond Century ก็คือ one of Sydney's best Chinese restaurant Chinese restaurant Chinese restaurant ก็คืออาหารจีนนะครับอ่า Chinese รู้จักเนาะอาหารจีน specialist in fresh seafood โดยเฉพาะ special เนี่ยนะ specialist specializes in fresh seafood ก็คืออาหารทะเลสดๆนะครับ ขายมื้อเที่ยง lunch เก่งมาก ขายมื้อเที่ยง Monday to Sunday at lunch and daily dinner ถ้า lunch ขายจันทร์ถึงอาทิตย์ ถ้า dinner ขายเก่งมากขายทุกวันครับ lunch ขายจันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วก็ D ขาย daily คือทุกวัน นี่ก็เป็นเลขที่อยู่ก็คือ แปดเจ็ดหก นะครับ ว่าไปยาวไปเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยร้านที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้านที่ ห้า แล้วนะครับ Florence Florence Delicious Italian Cuisine อิตาเลียนเป็นอาหารแนวอิตาเลียน Enjoy a three course meal or just drop in for a coffee สามารถมากินอาหารได้ทั้ง สาม มื้อ Enjoy a three course นะสามมื้อเลย three course meal or just drop in for a coffee หรือเข้ามาแค่จะกินกาแฟก็พอ Waterfront location อยู่ริมฝั่งเลยนะครับ ริมชายฝั่ง เอาละอาจจะริมฝั่งแม่น้ำนะครับ แล้วก็เปิด open twenty-four hours เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งเช้า เที่ยงและก็เย็นเปิดทุกวันร้านนี้ breakfast lunch and dinner ก็คือ บี แอล ดี นะครับ เปิดทุกวัน เลขที่อยู่คือ สามสี่ห้า Harbourside Darling Harbour นะครับ เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย ร้านที่ หก ก็คือ Rani's Authentic and Unique Dishes from different region of India ร้านนี้เป็นอาหารแนวอินเดียนะครับ outdoor seating นั่งอยู่นอกนอกชาน <laughs> แบบไม่ได้อยู่ในแอร์นะ ความหมายคือ outdoor seating เนี่ยนะครับ ขายมื้อเที่ยงและมื้อเย็นเท่านั้นนะครับ lunch and dinner Monday to Saturday ก็คือ Monday to Saturday จันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้น นี่ก็วิทยุแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ทีนี้มาดูคำถามครับ คำถามก็คือข้อที่ สี่สิบเอ็ด ดูข้อ สี่สิบเอ็ด เนาะ เอาเท่าที่เราทัน ข้อ สี่สิบเอ็ด You can order fish, lobsters and prawns cooked in Chinese style โอ้ เรามีข้อมูลแล้วว่ามีร้านอาหารจีนใน หก ร้านนี้มีอยู่ร้านเดียว น้องไม่ต้องคิดมากครับ รีบๆเลย Chinese style ไปดูซิว่าใน choice มีร้านอะไรบ้าง Chinese style เราหาหาหาเจอไหม Chinese Chinese เก่งมาก ชื่อร้าน Diamond Century มาดูใน choice Diamond Century อยู่ข้อ ข้อ สาม ถูกต้องครับ โอเค ข้อ สี่สิบเอ็ดเฉลยข้อ สาม นะครับ คือ Diamond Century สี่สิบสอง ข้อ สิบสอง เลย สิบสอง เลย Customers can enjoy Spanish dancing ก็คือการเต้นรำแบบสเปน มีอะไรบ้างที่อยู่ใน choice มีไหม เขาไม่ได้บอกว่าเป็น Spanish dance แต่ในในข้อมูลที่ให้มาเป็น flamenco dancing และก็เป็นอยู่ในอยู่ในร้านที่ขายอาหารสเปน ก็จะเป็น a Spanish dish หรือ Spanish menu ซึ่งร้านที่มี flamenco dancing แล้วก็เป็นอาหารสเปนก็มีอยู่ร้านเดียว โอ้ไม่ไม่ยากเลย คือร้าน Albraham แต่ว่าใน choice ไม่มี Albraham ครับ ใน choice จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ที่ตรงกับ Albraham คือ เฉลยข้อ สาม เก่งมาก ข้อ สี่สิบสอง เฉลยข้อ สาม ครับ แล้วก็ทีนี้อ่ะข้อ สี่สิบสาม อีกหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อ The restaurant that serve only lunch and dinner every day ก็คือเปิด lunch และก็ dinner เปิดทุกวัน มีร้านที่เปิดทุกวันที่ขาย lunch กับ dinner มีกี่ร้าน มี lunch ด้วย มี dinner ด้วย แล้วก็เปิดทุกวัน มีอยู่ร้านเดียวเห็นหรือยังครับ อ่าเก่งมากชื่อร้าน Darling Pavilion ใน Choice บอกที่อยู่มา Darling Pavilion ที่อยู่คือ หกสิบแปด Darlinghurst Road เก่งมาก เอาละ หกสิบสาม เฉลยข้อ หนึ่ง เอาละน้องๆครับ ก็เรียบร้อยไปเก่งมากเลยทำข้อสอบ สาม ข้อ แล้วก็เรื่องของพจน์วันนี้หวังว่าน้องๆจะจำกันได้ แล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเอาตารางที่มีอยู่เอกสารที่พร้อมมานั่งฟัง แล้วก็นั่งทำข้อสอบ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน วันนี้สวัสดีครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์ ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคาร ติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธ ติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้